ยินดีด้วยจ้า ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสี่ บีมกวีประกาศข่าวดีภรรยาตั้งท้องลูกแฝด เป็นอีกหนึ่งครอบครัวขวัญใจชาวโซเชียลที่แฟนๆหลงรักมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะมีโมเมนต์ตลอดๆสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวี และออยภรรยาสาวสวย ที่พ่วงมาด้วยลูกชายฝาแฝดแสนซน น้องทีและน้องพีในวัย2 ขวบกว่า ที่ล่าสุดดูเหมือนว่าน้องทีและน้องพีกำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นพี่ชายซะแล้ว เมื่อพ่อบีมออกมาประกาศข่าวดีให้แฟนๆได้ทราบว่าตอนนี้แม่ออยได้ตั้งท้องลูกฝาแฝดอีกครั้ง โดยพ่อบีมก็ได้โพสต์รูปเงาของครอบครัวที่สะท้อนอยู่บนพื้นทราย ซึ่งบนทรายเขียนว่า Welcome ส่วนรูปที่2ก็เป็นภาพของพ่อบีมกับแม่ออยชูคนละ2นิ้ว ด้านแคปชั่นก็จัดให้แบบไม่ต้องลุ้นเลยล่ะค่ะ เพราะแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวว่า ใช่ เรากำลังจะมีฝาแฝด งานนี้ก็มีเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบ บอกเลยว่าแต่ละคนคืออดใจไม่ไหว อยากที่จะเห็นน้องฝาแฝดคู่นี้มาวิ่งเล่นกับพี่ๆแล้วล่ะค่ะ ทางดาราเดลี่ก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวอีกครั้งนะคะ